อรุณสวัสดิ์ยามมืดครับผม คลิปหน้า
มันก็เข้าใจแล้วตอนนี้ว่า
เราก็จะมาทำเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าครับผม
ถูกโควิด ตอนนี้มันกระทบกันแบบไหน
ที่เป็นระบบ เขาเรียกอะไรเอ่ย อินเวอร์เตอร์ครับผม อินเวอร์เตอร์ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบครับผม ก็จะมี modified sine wave แล้วก็ระบบ เพียวซายเวฟ เป็น ถ้าเป็น เพียวซายเวฟ ก็จะเป็นไฟบ้าน คลื่นเสถียรนะครับผม แต่ตอนนี้ รอสินค้าอยู่ครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำ ถ้าสินค้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบให้ดูครับผม ไอตัวที่ซื้อมาใหม่ก็จะเป็นเพียวซายเวฟครับผม คลื่นไฟ 2,000 วัตต์ว่า มันใช้อะไรอุปกรณ์ในบ้านได้มั่งครับผม แล้วเดี๋ยว รอสินค้ามา แล้วเดี๋ยวเอสซ่าพาเพลิน จะมาทดสอบให้ดูครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ระหว่าง คือผมจะแยกเป็น2คลิปกับของ modified sine wave มันมีอยู่แล้ว มันเป็นของ Solar 3,000 วัตต์ กับระหว่าง 2,000 วัตต์ของ Inverter TBE ครับผม แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม รอสินค้ามาก่อน โอเคนะครับผม บ๊ายบาย